สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมไบร์ทสวัสดีครับไบร์ทครับ
บสวัสดีครับพี่โต้ง โอ้โหนี่ไม่ชินตาเลยพี่โต้งตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่ร้าน
ครับ
Rocket Sound นะครับ
ใช่ครับ เราออกมาทำงานกันนอกสถานที่ครับ
อ่าครับผมแล้วก็นี่ลำนี้เลยพี่โต้ง
ก็เป็นเรือและที่นอกเหนือจากรถยนต์ที่เราทำกันอยู่เป็นงานหลักก็จะมีงานในเรือเราก็ทำด้วย
อ่า นี่ โอ้โหเจ๋งมาก
ใช่
ยิ่งใหญ่อลังการหรูหราสุดๆลำนี้
ใช่ถูกต้องและด้วยความใหญ่เนี่ยเราก็เลยทำในสถานที่ที่อยู่กลางเมืองอย่าง Rocket Sound เราไม่ได้
โอ้โหไม่ได้
ก็เลยต้องออกมาทำที่สถานที่ของที่เรือจอดอยู่ครับผม
ครับผม อ่า ร้านเราก็รับตอบโจทย์ทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรถเป็นเรือนะครับผมเรามาจัดการให้ได้เลยนะครับผมอ่า
ใช่ ครับผม ใช่ครับ แต่ก่อนอื่นนี่ต้องขอแจ้งคุณไบร์ทนิดนึงลำนี้
ครับพี่โต้ง
เราต้องให้เครดิตกับพี่โหน่งสปีดโบ๊ทไทย อยู่โซนลำลูกกาคลองเจ็ด
ครับพี่โต้ง
นะครับ เป็นผู้สร้างเรือลำนี้ขึ้นมาทั้งลำครับผม
นี่โอ้โหเจ๋งมากเลยนะครับผมครับไปชมกันครับพี่โต้ง
ครับผม เชิญครับ
ครับพี่โต้ง
ครับผม
ด้วยความที่เรือลำนี้เนี่ยกำลังทำการบิ้วเลยก็อาจจะมีเสียงเครื่องจักรบ้างโอเคมาเข้าเรื่องลำโพงกันครับพี่โต้งลูกค้าเลือกใช้ลำโพงของอะไรบ้างครับ
ได้ใช่เลยครับ ครับ เป็นเรือลำที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่
ครับ
นะครับ เราก็เลยใช้ของ White Audio
อ่า
รุ่น Black Air
ครับ
นะครับ ก็เป็นรุ่น top ๆของแบรนด์ White แบรนด์หนึ่งครับผม
ไวท์นะ แบรนด์ไวท์เนี่ยก็เป็นแบรนด์นำเข้าจากอังกฤษเลย
ใช่ครับ
พี่โต้งเขาต้องกันน้ำด้วยไหมตัวลำโพงเนี่ย
คือลำโพงเองแล้วจริงๆเนี่ยมันเป็นลำโพงรถยนต์ เราก็จะได้ออกแบบมาในกรณีที่เปิดไม่ได้โดนน้ำโดนอะไรเนี่ยใช้ได้
อืม ครับ
แต่ระหว่างออกเรือแล้วมีฝนมีอะไรเนี่ยเราจะทำอุปกรณ์มาครอบคลุมไว้ให้ลูกค้าด้วย
อ่า อ่า
มีฝนตกมีอะไรลูกค้าสามารถปิดก่อนได้ใช่ครับ
นี่ ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้
ถูกต้องครับ
ก็จะสามารถครอบได้เข้าพอดีรูปกับตัวลำโพงของเราเลยใช้กันน้ำกันฝนกันแดด
ใช่ครับผม ได้เลยครับ
อ่า
เวลาเราใช้งานเนี่ยอยู่ในที่โล่งกลางแจ้ง
ครับ
เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความดังพอสมควรครับ
อ่าครับผม
tweeter ขนาด สี่ นิ้ว
อ่า
เสียงกลางเนี่ย แปด นิ้ว
ครับ
ครับผม
แล้วก็ทำเวทีเสียงก็คือติดตั้งทั้งสองฝั่งเลย
จะติดตั้งทั้งซ้ายขวารอบทั้งลำเรือสี่ตำแหน่งเลยครับ
อ่า จบเดี๋ยวเราไปดูจุดติดตั้งอื่นๆกันต่อครับคุณลูกค้าเนี่ยใช้
เชิญเลยครับ
front เป็นของอะไรครับ
front อันนี้เราเลือกใช้เป็นของ Kenwood
ครับผม
รุ่น เค ดี ซี บี ที หกหกศูนย์
อ่า
ยู อันนี้ก็คือเป็นวิทยุดินเดียวที่เล่นได้ทั้ง ซี ดี ยู เอสบี
อ่า
Bluetooth
โอ้โห
ครับผมครบครันเลย
ถือถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับพี่โต้งเพราะว่าสะดวกคุณลูกค้าเลยเวลาใช้งานครับผมจบลำโพงส่วนหน้ามาแล้วแล้วก็ลำโพงส่วนกลางเนี่ยพี่โต้งก็จะได้เลือกติดเป็นตรงนี้
ใช่ครับ ครับผม ครับ ใช่กลางหน้าก็จะเป็นตำแหน่งด้านช่วงคนขับ
อ่า คู่นี้ อ่าช่วงคนขับครับผมแล้วก็
นะครับ ช่วงกลางหลังก็จะเลยจากตำแหน่งผู้ขับหรือคนนั่งมาอีกนิดนึง
ครับผมก็คือ
นะครับแล้วก็ท้ายสุดของเรือ
ตรงนี้ก็ยังมีกริลนะครับเพื่อเวลาคุณลูกค้าเนี่ยอาจจะใช้ปาร์ตี้
ครับ เพื่อมีอ่าแล้วจังหวะที่มีการโยกเคลื่อนไหวของคลื่นน้ำเนี่ยบางทีเราอาจจะเซไปโดนหน้าลำโพงอาจจะเกิดความชำรุดได้เราก็จะทำตะแกรงมา
อ่า ป้องกันเอาไว้แถมเก็บเป็นสีขาวนะครับผมเพื่อให้กลมกลืนกับตัวเรือนั่นเองนะครับผมและส่วนสุดท้ายก็คืออยู่ท้ายเรือเลยนี่
ป้องกันด้วยใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม ส่วนท้ายสุดของเรือ
ครับผมก็
ครับ
เวทีเสียงเนี่ยถือว่าสมบูรณ์เลยในเรือไซส์อย่างนี้ก็คือเอาอยู่แน่นอนนะครับผมแล้วก็ลำโพงดีๆแบบนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกำลังขับครับพี่โต้ง
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นี่เลยครับ power amp ของเราอยู่ตรงนี้ครับ
การขับลำโพงกลางแหลมทั้ง สี่ คู่เนี่ยเราเลือกใช้เป็น Prism รุ่น เอส คิว สี่ สองตัว
ครับผม อ่า
นะครับ ก็จะให้กำลังขับที่ควบคุมแปดนิ้วได้สบายๆ
ครับผมอ่าตัวแรกเนี่ยก็อาจจะเป็น
นะครับ คุมโซนหน้าอีกตัวหนึ่งก็คุมโซนหลัง
ครับผม อ่าก็คือกำลังขยายให้ลำโพงเนี่ยทำงานได้เต็มที่เลย
นะครับ ถูกต้องครับผม
ครับผมแล้วก็ตัวใหญ่ตรงนี้ครับพี่โต้ง
ตัวใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นของ Prism เช่นเดียวกันในรุ่น
ครับ
เอส อี หนึ่งจุดหนึ่งสองร้อย วัตต์ D Class D นะครับ
ครับ ผม ครับผมก็คือจะใช้
ก็จะมาคุมขับ sub สิบสองนิ้ว
อ่าพี่โต้งเลือกใช้เป็นซับ
เป็นของ Alphard สิบสองนิ้วหนึ่งคู่ครับผม
ครับผม เสียงเบสเติบเสียงกลางเสียงแหลมเพาะแน่นอนครับลำนี้
ครับ ครับผมเรียกว่าวิ่งไปกลางน้ำเนี่ยสองฝั่งของแม่น้ำนี่ได้ยินแน่นอนครับผม
อ่าครับผมโหพี่โต้ง
ครับผมเป็นไงครับคุณไม้สมบูรณ์แบบครับผม
การติดตั้งเจ๋ง ใช่ครับผมแล้วก็ลงตัวสีสันเนี่ยเข้ากับเรือมากๆอ่าจะเห็นได้ว่าเรือเนี่ยกำลังทำการเก็บงานบิ้วสีต่างๆอ่าแต่เราก็มาติดเครื่องเสียงแล้วก็ปึ้มเลยนี่
ใช่ใช่ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วครับผม ครับผมครับ
ครับผมเก็บงานเรียบเนียนไปกับตัวเรือเลยครับผมแล้วก็ลำโพงเนี่ยครบครันเลยตั้งแต่เซตหน้าเซตกลาง
ครับผม กลางหน้า
ครับ
กลางหลังและก็หลังสุด
อ่าแล้วก็ยังมี
นะครับ
power amp ที่ขับทั้งซับทั้งเสียงกลางเสียงสูง
กลางแหลม ครับ
ครับผมให้ทำงานได้เต็มที่นะครับผมแล้วก็ปิดจบด้วยเบสแน่นๆอีกสองดอกเลย
ครับ ใช่ หลักการทำงานก็ดีไซน์มาจากรูปแบบที่เราทำกันในรถชุดใหญ่ๆ
ครับผม
ก็เอามาลงในเรือลำนี้เลยครับ
ครับ แล้วเราก็ยังใส่ใจถึงการใช้งานของคุณลูกค้าว่าถ้าไปเจอแดดเจอฝนเนี่ย
ใช่ เราก็จะมีโปรเทคเพื่อกันน้ำกันแดดด้วย
อ่า เราก็ยังมีการโปรเทคต่างๆด้วยนะครับผมเอาละครับผมหากท่านใดนะครับมียานพาหนะรูปแบบใดก็ตามมอไซค์รถยนต์เรือ
ครับผม ใช่ครับ เรือได้หมดครับผม
ทำได้หมดเลยนะครับผมติดต่อที่ช่องทางออนไลน์ด้านล่างนะครับผมหรือโทรมาที่เบอร์ครับพี่
ใช่ครับ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 เก้าครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เรากลับร้านกันแล้วครับพี่โต้งครับผม
ยินดีครับคุณไบรท์ครับผมขอบคุณครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม